แต่ว่า ใช้จ่ายในบ้านนะครับเนาะใครอยากได้ ใครอยากได้นะครับ ก็จะช่วยเป็นค่าใช้จ่ายนะครับซื้อกางเกงนะครับให้กับผมด้วยนะครับเนาะกางเกงสองตัวนี้นะครับผม add ไลน์มาได้เลยนะครับเจ็ดร้อยนะครับพร้อมส่งนะครับผมค่าส่งเดี๋ยวแม่คำใสจะออกให้ครับไม่ต้องออกครับ คือเจ็ดร้อยนี่เราไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับค่าส่งเราก็จะแม่คำใสก็จะออกให้ นะครับส่วนชุดเนตรนารีของน้องนั้นพี่ทิพย์
ได้แล้ว
อ่าได้แล้วนะครับผมเนาะก็สองตัวนี้นะครับได้แล้วนะครับ
ได้แล้วเรียบร้อยแล้ว
เป็น free size นะครับ เป็น free size เอวอยู่ที่ขนาดกางเกงที่มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับท่านไม่มีตังค์นะครับซื้อชุดลูกเสือให้น้อง แต่ชุดลูกเสือน้องได้แล้วนะครับพี่ทิพย์พี่ทิพย์ใจดีซื้อชุดลูกเสือให้น้อง แต่พี่ทิพย์บอกว่าไม่เอากางเกงให้เอามาขายต่อ
โอ้ อ๋อ
นะครับ แม่กางเกงให้เอามาขายต่อนะครับ
เหรอ
เหลือมีแค่สองตัวนี่ครับ ตัวละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
สอง สวยมากเลย
ก็คือสองตัวนี้เจ็ดร้อยถ้าขายได้ ก็คือเงินเจ็ดร้อยเนี่ย ก็คือจะเอาไปให้เป็นค่าใช้จ่ายของยายเขานะครับผม <coughs> เอาเป็นค่าใช้จ่ายของยายเขานะครับตัวละ
ค่ารถค่าเรือแล้วเนาะ
อยู่นิ่งๆนะจะบอกสวน <laughs> เป็นแบบให้ซื้อๆ <laughs> เดี๋ยวสิขายเองดอกสนะ <laughs> ที่มันเถียงได้แม่ค้ากันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับ เป็นลายทองกับลายคามนะครับ เป็นลายทองกับลายผ้าคามนะครับผม อันนี้ ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยายแกอยู่ในบ้านกกอก คือเจ็ดร้อยนี้ก็คือจะเอาไปให้ยายเขาเลยนะครับ ก็คือไม่หักค่าใช้จ่ายไม่หักค่าส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะ เพราะว่าผมได้ค่าน้ำมาแล้วนะครับ
หนึ่งร้อยบาท
อ่าหนึ่งร้อยบาทนะครับ ขอบคุณสำหรับพี่ทิพย์นะครับ พี่ทิพย์เขา ซื้อชุดเนตรนารีนะครับ
โอ้ใจดีมาก
ชุดซื้อซื้อชุดเนตรนารีให้น้องนะครับ เพื่อให้น้องได้มีชุดใหม่ใส่ไปโรงเรียนนะครับ ผม อันนี้ก็ขอบคุณพี่ทิพย์ไว้นะหน้าที่นี้ด้วยนะครับ ผม <coughs> เพราะว่านี่ยายเขาจะซื้อรับกางเกงข่าวสัน
ใครรับกางเกงได้แล้วเหรอ
อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวค่อย
เย
add ไลน์เข้ามานะครับ
้
add ไลน์เข้ามานะครับ อันนี้ขายได้แล้วนะครับ
add ไลน์แล้วเข้ามาเลยค่ะ
ถือว่าขายได้ add ไลน์แล้วก็ add ไลน์
โอ้ยดีใจ
add ไลน์แม่คำใสนะครับ อันนี้ดีใจเดี๋ยวแม่คำใสเย็นนี้ แม่คำใสก็จะได้มอบเงินไปให้แม่คำใสถ่ายคลิปไม่ต้องให้เห็นหน้านะครับ ไม่ต้องให้เห็นหน้าไม่ต้องอ่านชื่อโทรกลับนะครับใครที่โทรมานะครับอย่าเพิ่งโทรมานะครับ add ไลน์เข้ามาแล้วก็ add ไลน์เข้ามานะครับ add ไลน์เข้ามา อ่ะโอนตังมาแล้วนะครับเอ้า โอนเกินเปล่าครับอ้าวงั้นหนึ่งพันบาทนี่ก็เดี๋ยวให้คุณยายไปเลยนะ
เหรอ
ท่านโอนมาหนึ่ง
เอาที่ที่อยู่เขาได้ไหมน่ะ
เดี๋ยวขอชื่อที่อยู่ด้วยนะครับ ขอชื่อที่อยู่ด้วยนะครับ ขอชื่อที่อยู่นะครับ อันนี้ ฝากให้หนึ่งพันเลย โอเคครับหนึ่งพันนะครับ ท่านได้โอนเงินให้หนึ่งพันบาทนะแม่
จ้า
ก็เดี๋ยวเอาไปให้ยายเลยนะ
จ้า จ้าจ้าเอานี่จดไว้นี่
ชื่อ น่าจะชื่อเบญจมาศนะครับ คุณเบญจมาศนะครับ ผมนะ
ขอเบอร์โทรที่อยู่ด้วย
ขอขอที่อยู่หน่อยครับ ขอที่อยู่เราจะได้ส่งกางเกงไปให้นะครับ ขอที่อยู่แล้วก็เบอร์ติดต่อนะครับ ผมนะ จะได้
มาหาเจ้าให้เงินเข้าเงินกลับหมุนให้ติด อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เจ้าเฮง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 ตลอดชาติ ให้เงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันนะลูกนะ ที่เจ้าอุดหนุนกางเกงคุณยาย ที่เขาหมดทางที่จะไปแล้ว เขาก็ได้เงินเจ็ดจากเจ็ดร้อยบาทก็ได้หนึ่งพันบาทนะคะ คนนี้เขาชอบไปวัดไปวาค่ะ ยายคนนี้เนี่ยเขาจะอยู่ในวัดในวา